สวัสดีค่ะ
อ สวัสดีครับ
อ้าว
พบกันอีกแล้ว
น่า วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
ใช่ ไปอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
ศรีน่าน ศรีน่าน
นะ
อยู่ติดกับดอยเสมอดาวนะอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆ ใช่ใช่
เราจะไปศรีน่านเรายังไม่เคยเข้าไป
นะคะ
จะรถบ้านไปจอดนอนดูว่าเป็นยังไงมั่ง
ใช่ อ่า
เนาะ
ค่ะค่ะว่า มันจะมีบรรยากาศแบบไหน มันน่าจะมีหมอกอยู่นะช่วงนี้เนาะ
เออ ใช่เขาบอกน่านหมอกช่วงนี้กำลังสวย
เออ นะ
เข้าไปดู
อ่า
ศรีน่านจะแถวผาชูอะไรแถวๆนั้นนะ
อ่า
เดิน
บรรยากาศท้องฟ้าวันนี้โล่งโปร่งแต่ไม่แน่ใจว่าจะ
โอ้
ตอนเย็นจะมีฝนตกหรือเปล่าเนาะ
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอ
นะ กันที่ศรีน่าน
ใช่
โอเค
ไปดู ภาพบรรยากาศนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะ
โย
จ้าไป ออกเดินทางต่อ
ไหนเนอะ
ตรงนี้เราจะเลี้ยวไป
ไปน่านนั้นเนาะ
น่าน เออ
แยกละ
แยกน่าน
ไปอีกนิดนึงประมาณ60 โลก็จะถึงที่พักของเราละ
ช่องนี้นะ
ใช่
ว่าแคบจัง
นี่แหละ แล้วเราโผล่มาแล้วก็เลี้ยวไปนู่น
เราไปไหนอ่ะ
ภูทับเบิก
อ๋อเส้นนี้เป็นภูทับเบิกเหรอ
ใช่ไปภูสอยดาวไปนู่น
อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดน่านโอ้โหเส้นนี้ไม่มีรถเลยค่ะ
โอ้วิ่งมาตั้งนานละ
โอ้โหกิโลนะพ่อ
โอ้
กิโล
เราวิ่งมาเราเลี้ยวจากนั้นมา60 โลอ่ะ
โอ้โหเส้นนี้บอกเลยนะตอนนี้ไม่มีรถเลย ถนนนี่แบบเคี้ยขึ้นข้างทางเพียบอะลามจะมาถึงกลางถนนอยู่แล้วแต่ตอนนี้ ปึ๊บ นี่โค้งจ้ะ ปึ๊บ
โอ
อ้าวไปได้ไหมพ่อ
้ ได้
โอ้ยจะประมาณนี้เลย
ประมาณ ถึงว่าไม่มีใครมา
ถึงว่ามันไม่มีใครมาเลยอ่ะดูดิ ไปได้ไหมพ่อ อ๋อ โอ้ย ดูดิ
โอ้ลอยน้ำมันพัด
โอ้ยโอ้ย
สะพาน
เออ
ขาดหมดเลยอะ มาอะไรขนาดไหนคิดดูแล้วกันอ่ะ
ใช่ใช่ ดูดิ ไม่มีรถผ่านเลย โอ้ย สูงด้วย นี่ตรงนี้ก็ทางสุดนะจ๊ะ โอ้ยน่ากลัวอยู่แรงอยู่นะมาชุดนี้อุตรดิตถ์ อันนี้แม่น้ำน่านนะคะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอะน้ำเชี่ยวมากเลย น่ากลัว
แม่น้ำน่านนะครับ
แม่น้ำน่านนะคะ น่ากลัวมากเลยอะ อุ้ยน้ำไหลแรงมากเลย น้ำเชี่ยวอะค่ะ ดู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  ตอนนี้จะถึง
ถึงทางเลี้ยวแล้ว
ตรงนี้ จะถึงทางเลี้ยวนะคะ อันนี้ผามี
ทางเลี้ยวเข้าอุทยานแห่งชาติ
จุดชม
ศรีน่านผาชูเนาะผาชูเราถึงทางเลี้ยวแล้ว
ใช่ ผาชูค่ะ เห็น
เรามาจากอุตรดิตถ์
ใช่ค่ะ
เราลัดมาทางนี้
ลัดมาทางนี้อย่างเงียบเหงาเลยถนน
<laughs>
หลอนมากค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหน
ใช
ดูทาง่เข้าโอ้ลึกเห็นไหมแม่
โอ้ยทางเข้าลึกมาก
ลงไปลึกแล้วเนี่ย
ลองดูเลยนะ โอ้ยสูง สวย
สวยไหม
สวยมาก อ๋อ มันมีอีกเหรอ จุดลานจอดรถร้านค้าสวัสดิการ ตรงนี้อยู่ที่ผาชูอยู่เนาะ ลานมันแคบแล้วก็ต่ำ ก็เลยไม่พัก เราจะไปนอนจุดชมวิวนะพ่อใช่ไหม
ใช่จุดชมวิว
จะไปจุดชมวิว เพราะเจ้าหน้าที่เขาแนะนำไปให้ไปพักจุด
ไปข้างบนดีกว่าสวยกว่า
นอนข้างบนดีกว่า สวยกว่า วิวสวยกว่า แล้วก็บัตรก็ที่เดียวกัน
ใช่
บัตรที่เราเสีย
บัตรคือสามารถเข้าไปเข้าที่
ดอยเสมอดาวได
ดอยเสมอดาว้ได้
แล้วก็ไปพักตรงจุดชมวิวได้ โอเคเดี๋ยวเราไปข้างบนนู้นดีกว่าเพราะ
โอเคเนาะ ไป
นะคะ โอเค บ๊ายบาย
นะคะ เราก็อยู่ที่จุดพักรถดอยเสมอดาวนะคะ เนื่องจากตอนแรกที่เราจะไป ผาชูเผอิญว่ามันไม่มีที่กางเต็นท์แบบเหมาะสำหรับรถบ้านก็คือวิวไม่ค่อยมีเราก็เลยมานอนที่จุดพักรถนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือ วิว จุดพักรถนั่นเอง ซึ่งหลายๆคลิปที่เราเห็นนะคะ ก็จะมานอนกันช่วงนี้กันซะส่วนใหญ่ นี่ วิวสวยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นฝนตกด้วย แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็เป็นแม่น้ำน่านนี่ บรรยากาศเย็นเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นี้นะคะ รถบ้านของเรานะคะ ซึ่ง จอดได้แค่ตรงช่วงไหล่นะคะ ไม่สามารถจอดเข้ามาข้างในได้ พาไปดูตรง ป้ายที่ว่าจุดชมวิวนะคะ จริงๆตอนนี้เราอยู่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะคะนี่ นี่นะคะ หมอกก็เริ่มมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะคะ นี่ตรงที่เราเป็น จุดที่เรานอนนะคะ บรรยากาศก็คือเย็นมาก เพราะว่าฝนเพิ่งตกไป ลมก็เลยมี
หลังจากฝนตกไปมันมี ดอยเสมอดาวจุดพักรถ ชูแวบชูแวบ
<coughs> ตรงนี้นะคะก็เป็น ห้องอาบน้ำนะคะ นี่ ห้องอาบน้ำแล้วก็มี ที่ล้างหน้าด้วยค่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น อ่างล้างจาน อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นที่ล้างจาน แล้วก็ ที่นี่นะคะ ใครที่จะมากางเต็นท์นะคะ ต้องเสียค่าชำระกางเต็นท์คนละ 30 บาท เราจะมีเจ้าที่อยู่ตรงนู้นนะคะ เสียบริเวณตรงด้านนี้ แต่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ทิ้งขยะนั่นเอง นี่ หมอกก็มี บ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้หนามาก แต่ก็เริ่มขึ้นหลังจากฝนตก บรรยากาศเย็นมากๆ โดยตรงช่วงบริเวณกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ หลายทางก็จะมีคนมาจอดทาง จอดแบบเป็นรถเต็นท์บ้าง แล้วก็เป็นรถบ้านบ้างนะคะ นี่ สามารถมาจอดได้นะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เรานอนตรงนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสคนก็จะมาเยอะหน่อย
ที่นี่ปลายฟ้านะคะ อุทยานศรีน่าน
ใกล้จะ6 โมงแล้วนะคะ นี่คือหมอก
ขยายกว้างมากเลยเนาะ
ขยะที่แบบ กว้างมากๆเลยนะคะ นี่ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกด้วยก็เลย ทำให้มีหมอก จุดที่เรานอนอยู่นะคะ ก็คือจุดพักรถดอยเสมอดาว
หรือเรียกปลายฟ้า ปลายฟ้า นี่ไงเมย์ ปลายฟ้า อุทยานศรีน่าน
นี่คือปลายฟ้านะคะ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่านเนาะ
อ่า
วันนี้เรามาปิดทริปกันที่ไหน
ที่ ปลายฟ้าอุทยานแห่งชาติศรีน่าน
สีน่านใช่สีน่าน
นะคะ
เมื่อคืนอากาศเย็น
โอ้20 องศา เย็นมาก
นอนสบาย
ใช่ บรรยากาศยามเช้าหมอกฟุ้งมากเลย กว้างไกลแบบมองสุดลูกหูลูกตาเลย
สมาชิก
หมอก
กางเต็นท์เยอะพอสมควร
ใช่
วิวดีมาก
วิวดีมาก แนะนำนะคะปลายฝนต้นหนาวนะ
แนะนำให้มาช่วงนี้
รีบมานะ
หมอกสวยมากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ โอเค
เจอกันใหม่ทริปหน้า
จ้า บ๊ายบาย